ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วนะคะสำหรับวันเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครค่ะขณะนี้ก็ได้เห็นความตื่นตัวกันมากสำหรับคนที่จะออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและผู้สมัครด้วย คำถามก็อาจจะอยู่ที่ว่าแล้วผู้ว่าจะสามารถมีความสามารถหรือว่ามีศักยภาพที่จะเข้ามาแก้ปัญหาให้ประชาชนได้มากน้อยแค่ไหนช่วงนี้คิดยกกำลังสองกับดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน ที ดี อาร์ ไอ ค่ะคนกรุงเทพนี่ต้องฝากความหวังไว้ที่ผู้ว่ากทมเลยใช่ไหมคะ
เรากำลังจะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะครับแล้วก็หวังว่าผู้ว่ากทมนะครับจะสามารถแก้ไขปัญหาให้ประชาชนชาวกรุงเทพของพวกเราได้ครับผมคิดว่าคนต่างจังหวัดนะครับอิจฉาคนกรุงเทพนะครับด้วยเหตุผลสองอย่างเลยนะครับเหตุผลอย่างแรกก็คือกรุงเทพนะครับจะได้เลือกตั้งผู้ว่าในขณะที่จังหวัดทั้งหมดในประเทศไทยนะครับยังไม่มีการเลือกตั้งผู้ว่าครับเพราะฉะนั้นนี่คือข้ออิจฉาประการที่หนึ่งครับข้ออิจฉาประการที่สองนะครับนอกจากมีเลือกตั้งผู้ว่าแล้วรอบนี้นะครับมีผู้สมัครนะครับดีเด่นดังนะครับจำนวนมากนะครับเป็นยี่สิบคนเลยนะครับจำนวนนี้นะครับก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าศักยภาพสูงมากนะครับแล้วสร้างความหวังว่าจะแก้ปัญหาให้ประเทศและปัญหาให้คนกรุงเทพได้ครับผมคิดว่าการเลือกตั้งผู้ว่าสำคัญนะครับเพราะว่าปัญหาประเทศเดี๋ยวนี้นะครับส่วนใหญ่เป็นปัญหาขนาดใหญ่ไปนะครับแก้กันไม่ไหวต่อให้ได้นายกรัฐมนตรีเป็นซุปเปอร์แมนครับนอกจากนี้ครับการเมืองระดับชาตินะครับก็ยังมีการขัดแย้งกันด้านอุดมการณ์เยอะนะครับทำให้สมานฉันท์ยากทำงานร่วมกันยากครับแต่ในระดับจังหวัดนะครับการเลือกตั้งผู้ว่าประเด็นเรื่องการเมืองระดับชาติยังมีอิทธิพลนะครับไม่ค่อยมากเท่าไหร่ความขัดแย้งอุดมการณ์ไม่ค่อยเยอะครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะได้ผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งที่สร้างความหวังในการแก้ปัญหาให้กรุงเทพและภายหลังเป็นความหวังให้แก่ประเทศไทยทั้งประเทศด้วยครับ
มีตัวอย่างผู้ว่าในต่างประเทศไหมคะที่ทำงานแล้วแก้ไขปัญหาได้จริงๆนะคะอาจารย์
ที่อยากจะขอยกตัวอย่างในวันนี้นะครับก็คือกรณีของญี่ปุ่นครับจังหวัดโออิตะในเกาะกิวชิวของญี่ปุ่นครับคุณโมริฮิโกะฮิรามัตสึนะครับซึ่งท่านเป็นคนเปลี่ยนจังหวัดโออิตะนะครับซึ่งเป็นจังหวัดเป็นเมืองยากจนนะครับให้กลายเป็นเมืองตัวอย่างได้นะครับท่านเป็นคนริเริ่มโครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับจังหวัดโออิตะนะครับเน้นการพึ่งตัวเองนะครับไม่ได้มองว่าเป็นเมืองบริวารหรือว่าเป็นติ่งของเมืองหลวงคือโตเกียวครับเป็นเมืองที่มีศักดิ์มีสีครับและการเป็นจังหวัดนั้นสามารถพัฒนาตัวเองได้ครับนี่คือตัวอย่างผลงานที่เกิดจากผู้ว่าเก่งๆและก็ทำงานอย่างจริงจังครับ
แล้วคนที่จะมาทำงานในฐานะที่เป็นผู้ว่ากทมควรจะเข้าใจถึงศักยภาพในตำแหน่งนี้ขนาดไหนคะ
จริงๆแล้วนะครับเรามักมองการพัฒนานะครับไปดูระดับประเทศกันนะครับมองว่าสำคัญที่สุดคือนายกรัฐมนตรีครับแต่จริงๆแล้วนะครับในการแก้ไขปัญหาหลายปัญหาครับผู้ว่าสำคัญกว่านายกครับมีปัญหาของเมืองใหญ่ๆนะครับที่มันใกล้ตัวประชาชนมากมายปัญหาอาชีพปัญหาปากท้องนะครับปัญหาขยะสิ่งแวดล้อมจราจรสาธารณภัยครับปัญหาต่างๆเหล่านี้ครับถามว่านายกมาช่วยเราแก้ได้ไหม นายกช่วยเรายากนะครับแต่ว่าคนที่ช่วยเราได้มากกว่าก็คือนายกเทศมนตรีหรือผู้ว่าราชการจังหวัดครับเพราะฉะนั้นในตะวันตกนะครับก็จะมีกระแสความคิดว่าเดี๋ยวนี้นะครับคนที่ปกครองโลกจริงๆคือผู้ว่าราชการจังหวัดหรือว่านายกเทศมนตรีครับเพราะปัญหามันเกิดขึ้นในพื้นที่นะครับเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาประวิงเวลาไว้ไม่ได้มันต้องแก้เดี๋ยวนั้นความรู้สึกเร่งด่วนมันจะเยอะกว่าถ้าเป็นปัญหาระดับเมืองแทนที่จะเป็นปัญหาระดับประเทศนะครับและการที่ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายกเทศมนตรีนะครับทำงานใกล้ชิดประชาชนการสร้างความไว้วางใจต่างๆก็จะสร้างได้ง่ายกว่าครับเพราะฉะนั้นปัญหายากๆนะครับของโลกอนาคตนั้นจะต้องใช้เมืองเป็นศูนย์กลางในการแก้ปัญหาควบคู่กับการแก้ในระดับชาติด้วยครับ
แล้วการสรรหาตัวผู้ว่าผ่านการเลือกตั้งจะมั่นใจได้อย่างไรคะว่าจะได้คนเก่งเข้ามาทำงานจริงๆนะคะ
จริงๆแล้วก็คงไม่มีหลักประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและในทางตรงกันข้ามนะครับก็คงมีผู้ว่าแต่งตั้งนะครับดีๆมากมายนะครับตัวอย่างที่คนไทยรู้จักกันดีท่านหนึ่งนะครับก็คือท่านผู้ว่านรงศักดิ์นะครับผู้ว่าหมูป่านะครับที่แก้ปัญหาต่างๆนะครับในทุกจังหวัดที่ท่านไปอยู่มานะครับแต่ว่าปัญหาเกิดขึ้นอย่างนี้ครับสำหรับผู้ว่าแต่งตั้งนะครับแม้จะมีคนดีๆมีฝีมืออยู่มากก็ตามนะครับแต่ว่าจำนวนหนึ่งครับจะไม่เข้าใจปัญหาของพื้นที่เพราะท่านไม่ได้เกิดไม่ได้เติบโตไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในจังหวัดนั้นนะครับท่านถูกย้ายไปท่านก็ย้ายไปนะครับและท่านก็อาจจะคิดว่าอยู่กันไม่กี่ปีนะครับเพราะฉะนั้นความเข้าใจลึกซึ้งนะครับก็จะไม่เท่าครับและหลายกรณีครับแม้ว่าทำงานดีก็จะถูกย้ายครับอย่างเช่นท่านผู้ว่าหมูป่านะครับท่านก็สร้างผลงานไว้เยอะคนในจังหวัดก็ยังรักท่านอยู่แต่ว่าท่านก็จะถูกย้ายโดยมหาดไทยไปที่โน่นที่นี่ไปเรื่อยๆครับที่สำคัญที่สุดครับผู้ว่าแต่งตั้งนะครับอาจจะมีแรงจูงใจที่จะสนองเจ้านายนะครับมากกว่าสนองประชาชนครับเพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาใหญ่ที่ทำให้เราได้ข้อสรุปว่าถ้าจะดีที่สุดนะครับก็คือต้องเลือกตั้งผู้ว่าให้สามารถแก้ปัญหาได้จริงครับ
แต่การทำงานของผู้ว่าเองก็คงจะต้องเผชิญกับโครงสร้างในการทำงานที่อาจจะเอื้อและก็ไม่เอื้อไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ
ถ้าท่านผู้ว่าท่านใหม่นะครับอยากจะแก้ปัญหาใหญ่คือการลดอุบัติเหตุบนท้องถนนในกรุงเทพซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นทุกวันนะครับก็จะพบว่ากทมนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องแต่ไม่ใช่ทั้งหมดครับกทมนั้นสามารถติดตั้งสัญญาณไฟนะครับไฟเขียวไฟแดงได้แต่ถ้าเกิดมีคนขับรถฝ่าไฟแดงนะครับคนที่จะจับก็คือตำรวจครับและถ้าเกิดเป็นรถนะครับเป็นรถเมล์ขอสมกนะครับก็แปลว่ากทมก็ไม่ได้ดูแลด้วยนะครับคนออกใบขับขี่นะครับว่าคนขับรถที่มีปัญหานะครับควรจะถูกลงโทษมากน้อยแค่ไหนยังไงก็เป็นขนส่งทางบกซึ่งอยู่กระทรวงคมนาคมครับและตอนกลางค่ำกลางคืนนะครับทางม้าลายนะครับก็อาจจะมืดมองไม่เห็นคนที่ทำเรื่องไฟส่องสว่างนะครับเป็นการไฟฟ้าครับเพราะฉะนั้นเห็นว่าผู้ว่ากทมนะครับมีหน้าที่ดูแลแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุก็จริงแต่ทำโดยลำพังไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับโจทย์ใหญ่ในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับทั้งปัญหาจราจรปัญหาปากท้องนะครับหาบเร่แผงลอยการศึกษาและสารพัดปัญหาครับแก้ไม่ได้ด้วยผู้ว่าอย่างเดียวภายใต้โครงสร้างปัจจุบันเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคิดว่าเลือกตั้งผู้ว่าเป็นเรื่องจำเป็นแต่ยังไม่เพียงพอครับจะให้เพียงพอ จะต้องกระจายอำนาจไปสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คือตัวจังหวัดตัวเทศบาลต่างๆมากขึ้นด้วยครับ
แล้วในภาพรวมความเป็นผู้ว่าจะช่วยเข้ามาเติมเต็มในการทำงานช่วยปรับปรุงกรุงเทพมหานครได้มากขนาดไหนคะ
ผมคิดว่าเรามีความหวังกับการเลือกตั้งผู้ว่านะครับ เพราะว่าเราเห็นว่าปัญหาประเทศนั้นใหญ่เกินไปนะครับ แก้ไม่ไหวแม้ได้นายกเป็นซุปเปอร์แมนครับ และหลายปัญหานะครับ การแก้ไขจริงๆแล้ว ผู้ว่าสำคัญกว่านายกครับ เพราะเป็นปัญหาใกล้ตัวนะครับ ผมก็หวังว่านะครับในชีวิตนี้นะครับ หลังจากเราเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพแล้วนะครับ พี่น้องต่างจังหวัดนะครับ ที่อยากเลือกตั้งผู้ว่าแบบเดียวกัน จะได้มีโอกาสเลือกตั้งผู้ว่านะครับ เพื่อให้แก้ปัญหาของเขาด้วยนะครับ แต่การเลือกตั้งผู้ว่าอย่างเดียว แม้จะจำเป็นก็ยังไม่เพียงพอครับ ต้องกระจายอำนาจเพิ่มไปอีก เพราะโครงสร้างปัจจุบันนะครับ ผู้ว่าจะมีอำนาจหน้าที่ในการบริหารจัดการเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างจำกัด ต้องกระจายอำนาจต่อไปอย่างต่อเนื่องด้วยครับ
ก็ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะคะ เป็นวันที่คนกรุงเทพจะได้ออกไปใช้สิทธิ์ ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสนะคะ ที่จะได้เลือกผู้ว่าเพื่อเข้ามาทำงานปรับปรุงกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ